วันนี้ฉันไปก่อนนะ วันหน้าจะมาแล้วเก็บของเก่าใหม่ วันหลังจะมาเก็บของเก่าใหม่ตกลงเก็บของเก่าหรือเก็บของใหม่
ที่เหลือเขาก็เลิกเลย พี่ขายสูตรไปเลยเนี่ย โอเค แม่สายข้ามลาวไอ้ข้ามพม่า
เลยรสชาติได้คนสุโขทัย
การกระทำเนี่ยกระทำโดยพฤติกรรม
จะได้
ใช่ไหมแต่พยานหลักฐานเนี่ยว่าสถานที่เนี่ย
เมื่อวาน116แต่โอ้โหระยะที่อยู่บ้าน
เร็วดิ
โอ้โห170 180
เอาไปเลยดิไปเลย
ไปกินโอวัลติน
ยังไม่ได้กินกันอีกเหรอ
ต้นไม่กินก็หมดเลยไปกิน
เอาพาปูไปกินก่อนดิ
เดี๋ยวขี้ไหล
ไม่เอายาก่อนเลยเอา
ทำไมว่ามันจะขี้มันขี้ท้ายขี้ไปทิ้งแล้ว
เอางั้นเอากินได้เลย
ไปเลยจะไป
ไอ้คุณหญิงยังไม่มาเนี่ย
มาป่ะ
10 นาที 8 นาที
มายัง มาต้มมาวันเสาร์
เอานี่เป็น
ต้มยำบะหมี่เกี๊ยวกรอบ
เอานี่เส้นเล็ก
ฮะ
ไม่ปรุงทำไมเนี่ย
เส้นเล็กเอาเส้นมีอยู่นี่ครับ
เส้นเล็กของต้น
เหรียญนี่ เปิดดูยัง
ไอ้ล็อกอ่ะ
อยากกินวุ้นนั่งอยู่
หมอเปิดไปบอกว่า เฮ้ย ตรงที่ตู้เนี่ย
จ้างเท่าไหร่
เฮ้ยกดให้แม่เลย
จ้างเท่าไหร่วุ้นอ่ะ
ไอ้แบบรุ่นอ่ะ
ไปพวก
อ้าว
กดรถยัง ยัง
ไม่หรอไม่นั่งยองๆที่เลย
ไปอ่ะ
อย่าด้วย
ล่อร้อง
อย่าด้วยขโมยห้องกล้องกูไปอ่ะ
โวยวายด้วย ทั้งบอกว่าเอากล้องเขาไปทำไม
ทำอะไรกัน มันโดนแย่งกล้อง มันร้องไห้แล้วเจ๊งทำอะไรอีก
เนี่ยขับไปจอดตรงนู้นน่ะ
จริงเลย ใครบอกเองอะ
กูบอกนี่นะ
ไม่เชื่อหรอก เหมือนรอเลย มันทำอะไรกันอ่ะ นี่แม่งแอบ แม่งโดนแย่งกล้อง แม่งนั่งร้องไห้แล้ว ไอ้เด็กสปิกลก แม่งร้องไห้แล้ว ปวดนะ นี่ไอ้นี่แย่งกล้องเด็ก ไปเถอะไปดูตรงอื่นบ้างเถอะ ไป ใหญ่เมืองใหญ่ฝ่ายอยุธยาไหมต้น
ใจกว่า แต่อยุธยารุ่งเรืองกว่าร่ำรวยกว่า
นี่ที่นี่ดีกว่า
มากถึงจะแบบ
ดู
ใช่บ่อน้ำที่เพิ่งขุดเหลือสุดแล้วอ่ะ
ประวัติศาสตร์สุโขทัย นี่คือประวัติศาสตร์ของสุโขทัย
โอ้ย
เออ
ฟังก่อน
ทำไม
ถามว่าบ่อนั้นเนี่ยมันขุดมาตั้งนานแล้วหรือมันเพิ่งขุด
มันคงเพิ่งขุดแหละ ต้องบอกคงตั้งนานแล้วแหละนานไหมเมา
ทำไมมีแดดเยอะอะ มีปลาด้วย
ไม่ขุดไม่เห็นว่า
นั่นคือเมืองเก่า
โอ้ย
ของเราแต่ก่อน
รอกัน3 นาทีนะ
มาเล่าสู่กัน
เห็นป่ะครั้งที่แล้วเรามาไหว้เนี่ย พ่อรามคำแหงมหาราชพ่อขุนรามคำแหง
แสดงว่าเราเข้าทางนู้น
นี่ไงเนี่ยร้านที่เราจอดตรงนี้นะ
เข้าด้านนู้น
โอ้ยปลายังอยู่เลย
มีอะไรเว้ย เนี่ยจอดตรงนี้
มีพระด้วยอ่ะ
นี่คือวังเก่าหรือว่าอะไรวะ
วางเรา
เมืองหลวงเก่าเลยแหละ
หลวงนะวางนะ
เขาถามว่าวังเนี่ยถามว่าเป็นเมืองหลวงหรือเปล่า
มือ
เออใครๆก็รู้แล้วนี่มันเมืองหลวงเก่าก็ถามว่าวังอยู่ตรงไหน
โหโคตรอัศจรรย์เลยนะ
ผมเนี่ย
ตามเนี่ย
เราไทยแท้ๆยังตื่นเต้นเลยนะ สาเลย
มึงหลาแต่ชุดนี้มันดูทุเรศล่าไงวะ
จริงป่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อเลย
เสื้อกับกางเกงไอ้เสื้อกับรองเท้าไม่เท่าเลยอ่ะ
จริงป่ะ
อืม
รองเท้าเนี่ยมันใส่ในใส่ในคุก
แต่สำหรับอุ่นมันไม่ใช่อ่ะ
ต้องอย่างนี้
ชุดนี้ไม่เตรียมเองพ่อเตรียมให้
ต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ๋อจริงเร็วลงมาลงมาลงมา เร็วลงไปแล้วนะ มันแดงแก้วดิ
ได้อะไร
แดงเฮลีบอยอ่ะ
บอยอ่ะ ปั่นป่ะ
ฮะ
ปั่นไหม
ปั่นนี่
ปั่น
อ้าวทิ้งไปเลยเนี่ยค่อยๆลบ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 เนี่ยโลกไปโลก
แม่ไม่มีใครแม่กินหรือเปล่า
ไม่อร่อยเลย
น่ากินอร่อยกินมาไม่กินแล้วเอาแค่
เมื่อวานไม่ได้กิน
สั่งมานี่ไม่มีใครสั่งมานี่ไม่มีใครกินนะบอกไว้ก่อนแล้วกินกันหมดแล้วนะ
เออว่า
กินข้าวกันหมดแล้ว
ไอ้อูนั่งเลยจะอ้วกอยู่
แล้วใครคนออกตังค์มาจด
เสื้อด้วย ร่างเกงไม่มีเหรอ
นี่หันลงไปทางนู้นนะ
เดี๋ยวจะถามหมอว่า หมอนวดเนี่ยถ้าเกิดมันขายลงมา ขายหมดเลย ขายไปหลายคน
แล้วแม่สลบเลยป่ะ
ไม่น่าไงมันลมปั่นตรงนี้ แม่ มันลมปั่นอย่างเงี้ยกระเป๋าไปทางนู้น
เมื่อคืนเราไปนั่นยังไอ้ วัด เฮ้ยต้มแม่งโตรุ่งจริงไง ต้มคุยโต้รุ่ง ยังไม่ปิดเลยอ่ะ ตอนเรามาปิดไงตอนนั้นเพิ่งเปิด
อย่าเพิ่งปิด
เจาะไม่ได้
ไฟเปิดไฟแล้ว
เก็บกระเป๋าแล้วอะ
เฮ้ย
ไอ้อู๋ไม่เอา น้ำแข็งมาใส่กระติก น้ำแข็งในตู้เย็นเนี่ยมี
จะไปไหน เสื้อผ้ายายอยู่ในนั้นอยู่เลย
จะกลับมาเนี่ยเหรอ
ปู่นอนอยู่เลยน่ะ
กูเจอเศษตังค์เต็มเลยแล้ว
ปู่นอนนี่เลยฮะ
ไม่เดินออกมาเลย
นี่อ่ะกินเนี่ยเดินเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยววันที่คน ก็ได้ไง
วางหน้า
เอาชาดำเย็น
เป็นเจ้าภาพใหญ่หนึ่งเล่มก็500โยมยังปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะโยมนะ ไป กรุงเทพมหานครนะเราโยมย้ายฝั่งโน้นมาจากไหนโยม
บุญหรือบาปวะ
เฮ้ย ไม่กินอาหารปลาดุกนะเว้ย
เอาดูดิไม่ยอมไปอีกดูไป
ลุง พ่อรักษาแม่เรา
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว นอนเต็มที่ดิ นอนไม่หลับกดเบียร์ไปขวดหลับ
มึงคุยกับใครเนี่ยหลักฐานเพียบเลยเนี่ย
หยาน
อ๋อ
ยังขาดอีก3เจ้าภาพนะโยมนะอีก3เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพร่วมตามแต่กำลังศรัทธาโยม โยมไปถอย
ช่างมดลูกมีอะไรอ่ะ
นะครับแต่ที่สถานที่ท่องเที่ยว หรือประวัติของ พระพุทธชินราชนะครับก็มารับเอกสารจากวัดกันได้ที่จุดบริการของชุมชน ป้อมตำรวจนะของป้องกันเมืองพิษณุโลกนะครับ อยู่ติดกับป้อมตำรวจท่องเที่ยวนะครับมารับเอกสารกันได้ หรือจะมาสอบถามเส้นทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยว ของเมืองพิษณุโลกก็สอบถามกันได้นะครับที่จุดบริการประชาชน ป้อมตำรวจงานปกครองป้องกันสถานีตำรวจเมืองพิษณุโลก
เร็ว
เร็วของกล้องเร็วช่วยหน่อยเร็ว
เจ๊กมีไลน์เจ๊กมีไลน์พูดกันแล้วเจ๊กมีไลน์เร็ว เจ๊กมีไลน์เร็ว ไม่ตอบเหรอ
แจ็คไม่เจอสัญญาณตา ป๋าก็อย่ามาค้างวันจริงวะ
ตั้งห้องพักไหมอ่ะ
โอ้แต่ถ้าน้ำเต็มมันก็น่าอัศจรรย์จริงนะ มันต้องถึงนู่นเลย สุดนู่นเลยนะ ต้นไม้นู่นน่ะสุดลูกหูลูกตานู่น มีที่เด็กเล่นด้วย
รับสำหรับนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะในรอบต่อไปนะครับ
สั่งไปแล้ว
ลายตา
อร่อย อืม